ช่ำๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับนิ้งอีกแล้วนะคะในช่อง Isaan In America ค่ะมื้อนี้ค่ะนิ้งได้ส้มตำหอยดอง กุ้งสดนะคะ แล้วก็มีกุ้ยช่ายนะคะ อันนี้เป็นกุ้ยช่ายจากครัวไทยๆและไทยทูยูนะคะ พี่น้องที่สนใจสามารถสั่งได้นะคะ สามร้อย กรัมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ น้ำจิ้มกับเป็นน้ำจิ้มสำหรับกินกับกุ้ยช่ายเนี่ยนะคะ อีก สี่สิบห้า บาทนะคะ พี่น้อง พี่น้องที่สนใจทั้งในและต่างประเทศก็สามารถสั่งได้นะคะ ส่วนหอยดองก็จากครัวไทยๆและไทยทูยูเหมือนกันนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ข้อมูลการติดต่ออยู่ใต้คลิป ฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อสำหรับพี่น้องที่สนใจทั้งเมืองไทยและก็ต่างประเทศค่ะ มา เฮาก็กินกันเลยบัดทีนี้ น้ำลายแตกน้ำลายแตนบ่ได้กินหอยดองโดนแล้วพี่น้อง มันแม่นหากินง่ายๆเนาะอยู่อยู่อั่นเมืองนอกเนาะ อืม อืม ลืมบอก ผักมีมะระ กับ ใบแมงลัก ร้อน แซ่บ มาเด้อมากินนำกันค่ะ ส้มตำหอยดอง พี่น้องที่อยู่อเมริกาอยากสั่งก็สั่งตามลิงก์ใต้ล่างได้เด้อเด้อพี่น้องที่ถามมา กุ้งง่ายดีดี จุ่มน้ำ ล้างโซดา คลุกน้ำปลานิดหน่อย พอมีรสชาติเด้อพี่น้องแซ่บกุ้งหน่อยๆจังซี้ แอล เอ ฝนตกก็ยังว่ามื้อเช้างงๆเมื่อวานร้อนร้อน มื้อนี้ฝนตก ตอนแรกอะ แพนว่าสิไปนั่งตำบักหุ่งให้พี่น้องเบิ่ง กินอยู่ข้างนอก ฝนบ่ตก กุ้ยช่ายทอด น้ำจิ้มต้องฉ่ำๆเนาะ แซ่บคัก ปั่นขึ้นสวรรค์ บ่ได้กินโดนแล้วของพวกเนี้ย หายไปหลายมื้อบ่แม่นหยัง อั่น โอจินบ่ได้ไปโรงเรียน เป็นไข้ออกตุ่ม ก็เลยยาก เบิ่งลูก งอแงเนาะ เด็กน้อยยามมาบ่สำบาย หืม หอยเน้นๆ ใบผักอีตู่หรือว่า ใบแมงลัก นอกจากที่ใส่แกงใส่อ่อมแล้วก็กินกับส้มตำก็แซ่บเด้อค่ะ หอม กินกับน้ำขนมจีนน้ำยาก็แซ่บ เผื่อพี่น้องคนใดบ่เคยลองเนาะก็อยากลอง กุ้ยช่ายแก้เผ็ด อืม หอยก็แซ่บ กุ้งก็หวาน อันนี้ก็แก้เผ็ด ลงตัวคัก กินปานอยู่เมืองไทยทุกมื้อนี้มันการขนส่งมันสะดวกสบายเนาะค่ะพี่น้อง อยากกินหยังเขาเจ้าก็ มีส่งมา สั่งออนไลน์ สองสามมื้อได้กินแล้ว คันเป็นผู้ใดมาอยู่เมืองนอกสมัยก่อนคือสิเป็นตายากอยู่เนาะ คือสิหากินยาก แนวกินไทยไทยจั่งซี้แหม ฉ่ำๆ อืม หอยอั่นแมลงภู่นี่ยำใส่ตะไคร้ก็สิแซ่บอยู่เนาะ ยังเหลืออีกครึ่งกระปุก ซอยตะไคร้บางบาง อืม แซ่บเทิงแซ่บเทิงเผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเดะกินตำนี่ก็เลย กินตำบักหุ่งต้องมีข้าวปุ้นแกล้ม แซ่บ อันเนี้ยเพิ่มความเผ็ดไปด้วย ใบผักอีตู่มันเผ็ด เผ็ด อืมแก้เผ็ดได้ดีเลย น้ำจิ้มหวานเข้าพอดี ถ้าเป็นบ้านเรามันสิมีแบบนึ่งขายเนาะพี่น้อง แบบนึ่งกับแบบทอดเนาะ กุ้ยช่าย แล้วก็มีหลายไส้ ใส่หน่อไม้ก็แซ่บ ใส่หน่อไม้ ใส่เผือกก็มีเนาะ แซ่บกุ้ยช่าย กุ้งก็หวานจุ่ยๆ โอ้เผ็ด แดงจึงคืนเลย น้ำจิ้มฉ่ำๆแก้เผ็ด ไปแล้วค่ะพี่น้องกินแซ่บๆไปนำกันนะคะเด้อมื้อนี้ส้มตำหอยดอง กุ้งสดกุ้ยช่ายทอดนะคะ อยู่ดีไม่แห้งทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ พ้อกันกับนิ้งคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ